สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยมันวันศุกร์นะครับถ่ายทอดสดจาก เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง True for You เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นเพชรพิชัยมีนโยธินพบกับทางด้านศิลาชัยอประเสริฐพิกัดน้ำหนัก 114 ปอนด์ คู่ที่2ก็จะเป็นเพชรอุบลส.บางครุพบกับทางด้านเพชรบุญช่วยแสนสุขยิม พิกัดน้ำหนัก 123 ปอนด์ และคู่ที่3ของรายการก็จะเป็นเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยพบกับทางด้านฉลองชัยเลขาก๊อบ8ริ้วพิกัดน้ำหนัก 116 ปอนด์ และคู่เอกของรายการช่วงนี้ก็จะเป็นศักดิ์เล็ก เกียรติเพชรเดชะนะครับหรือเจ้าศักดิ์เล็ก เกียรติทรงฤทธิ์พบกับทางด้านเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยพิกัดน้ำหนัก 126 ปอนด์ นี่เป็นรายการมวยในวันนี้นะครับต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับ คู่แรกนั้นเพชรพิชัยเมื่อเช้ามา 114.1 ลดไป 0.1 ส่วนทางด้านศิลาชัยมา 114.7 ลดไป 0.7 คู่ที่2เพชรอุบลมา 123.8 ลดไป 0.8 เพชรบุญช่วยมา 124.1 ลดไป 1.1 เพชรพันล้านเพชรมวยไทยมา 117.3 ลดไป 1.3 ส่วนฉลองชัยหรือเจ้ายอดอุดรครับมา 117.2 ลดไป 1.2 คู่เอกรายการศักดิ์เล็กมา 126.7 ลดไป 0.7 แล้วก็เพชรโทไฟเตอร์มวยไทยมา 126.3 ลดไป 0.3 นี่เป็นน้ำหนักเมื่อเช้านะครับแฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด @PK24 เป็นลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับ @PK24 ที่เดียวจบ ครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับสิ่งดีๆที่ผมแนะนำราคาเรทเปิดมาห่างกันแค่คลิกเดียวนะครับ ที่อื่นมีคลิกครึ่ง2คลิกมวยเสมอไม่กินมวยไล่ลงไม่กิน แล้วก็ ราคา100ละบาท200ละบาทเปิดให้เราได้ออกตัวบังทุน ใช้สิ่งดีๆที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแฟนคลับก็ไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ 093 005 0480 093 005 0480 ผมพร้อมให้คำแนะนำทุกๆท่านเลยนะครับแล้วก็แฟนคลับที่จะเข้ากลุ่มไลน์ครอบครัว SPK24 นะครับ มีพี่น้องร่วมใจขายอยู่ 2,000 กว่าท่าน ที่ตรงนี้ก็ฟรีนะครับมีข้อมูลมวยมีน้ำหนักมีราคาเรทและก็มีราคาสดๆจากขอบเวที มีมวยรักมวยชอบจากเกจิอาจารย์หลายท่านพวกเราบริการฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย หากอยากเข้าเป็นพี่น้องร่วมครอบครัวนี้นะครับ 093 005 0480 เป็นเบอร์โทรผมก็จะขึ้นไลน์นะครับทักมาได้เลยบอกว่าอยากเป็นพี่น้องร่วมครอบครัว FPK24 พวกเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับที่ผ่านมายังไปได้สวยนะครับยังนำพี่น้องในครอบครัวนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียได้เสมอมา อยากรู้ว่าจริงหรือไม่ลองมาเป็นพี่น้องร่วมครอบครัวเดียวกันดูนะครับ ต่อไป มาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นเพชรพิชัยมินาโยธินกับทางด้านศิลาชัยอประเสริฐ เพชรพิชัยนี่หนักแรงสูงยาวแต่ว่ากระดูกการผ่านมวยเป็นรองศิลาชัย ตัวนี้เตะหนักต่อยแรงลุ้นนับน็อกได้ด้วยนะครับมวยคู่นี้ ใครพลาดเป็นหล่น แต่ผมก็ยังชอบไปที่ประเภทจิ๋วแต่แจ๋วลุ้นนับน็อกได้ตลอด ศิลาชัยอประเสริฐครับเปิดหัวมา คู่ที่2นะครับเพชรอุบลสบางครุเจอกับเพชรบุญช่วยแสนสุขยิม เพชรอุบลก็เตะขาต่อยหมัดแรงนะครับฟอร์มสด มาสะดุดช่วงหลังส่วนทางด้านเพชรบุญช่วยก็โอ้โหหนักแรงฝีมือดีฉลาด ต้นๆผมมองว่าเพชรอุบลลุ้นนับน็อกได้ด้วย วันนี้น่าติดตาม ผมชอบไปที่เพชรอุบลสบางครุนะครับคู่ที่2ในรายการ คู่ที่3เพชรพลานไฟเตอร์มวยไทยพบกับฉลองชัยเลขาก๊อบแปดริ้ว เจ้าเพชรพันล้านเนี่ยมวยขวาตีนซ้ายเนียน ซ้อมอยู่ที่นกยิงลาดกระบังหนักแรงทุกลูก ส่วนทางด้าน ฉลองชัยเลขาก๊อบแปดริ้ว หรือชัยยอดอุดรออุดรตัวนี้เตะต่อยหนักแรงทุกลูกเขาในเหนียวหนึบ วันนี้ใกล้เคียงกัน ต้นเพชรพันล้านฝีมือดีกว่าไปก่อนแน่นอน ราคาไหลต่อไปที่เพชรพันล้านลงทุนรองครับ รองไปที่เจ้าฉลองชัยหรือเจ้ายอดอุดร เตะต่อยเดินจับเดินตีเบียดผ่านท้ายๆ หน้าลงทุนรองครับลงทุนน้อยได้เยอะวันนี้คู่นี้ ประเภทสู้จริงร้ายมากเล่นระวังหน่อยนะครับผมชอบไปที่ฉลองชัยเลขาก๊อบแปดริ้วหรือเจ้ายอดอุดรอวุฒอุดรนะครับคู่เอกของรายการวันนี้ศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะนะครับศักดิ์เล็กเกียรติทรงฤทธิ์ กับเพชรโทไฟเตอร์มวยไทย คู่นี้ศักดิ์เล็กเก๋าเกมหนักแรงแต่ว่าเสียเปรียบรูปร่าง ส่วนเจ้าเพชรโท สูงยาวเข่าแหลมตีนเนียน แต่ว่ากระดูกเป็นรอง ผมมองว่าศักดิ์เล็กเนี่ยขึ้นมาเป็นต่อมีโอกาสที่จะไหล ค่อยออกตัวบังทุนเอานะครับกระดูกการผ่านมวยความหนักแรงดีกว่า วันนี้น่าจะประคองเกมเข้าไปนะครับผมชอบไปที่ศักดิ์เล็กเกียรติทรงฤทธิ์ สรุปมวยรักมาชอบวันนี้นะครับคู่แรกนั้นผมชอบไปที่ศิลาชัยอประเสริฐลุ้นนับน็อกได้ คู่นี้มีโอกาสนับน็อกถึง 90% เลยนะครับถ้าเล่นหน้าตู้เล่นนับน็อกได้เล่นมานะครับมีลุ้นแน่ คู่ที่2ประเภทฉิวแต่เฉาเช่นเดียวกันครับเพชรอุบลสบางครุหนักแรงลุ้นน้ำน็อกได้เช่นเดียวกัน คู่ที่3รองไปที่ฉลองชัยเลขาก๊อฟ8ริ้วหรือเช่ายอดอุดรอวุฒอุดรประเภทสู้จริงร้ายมากลงทุนน้อยได้เยอะเตะขาต่อยหมัดเดินจับเดินตีน่าจะเบียดผ่านท้ายๆ คู่ของรายการวันนี้เข้าไปที่ศักดิ์เล็กเกียรติทรงฤทธิ์เขาเกมหนักแรงกระดูกดีกว่าเสียเปรียบรูปร่างแต่นอกนั้นไม่เสียเปรียบเข้าแล้วอย่าลืมมองตัวบังทุน ราคาไหลก็บังกินสองข้างเอานะครับท่านี้ก็กลับขอบคุณแฟนคลับนะครับที่อยู่ข้างๆผมมาโดยตลอดร่วมคอมเมนต์ร่วมพูดคุยกันแบบสุภาพแบบเป็นมิตรขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ